น้องๆนายหน้าหน้าใหม่ถามเข้ามาว่าอยากจะหาทรัพย์มาขายจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี ให้ MissKann ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ การมีเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการที่จะหาทรัพย์มาขายค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ คุณควรจะบอกให้ทุกคนรู้นะคะ ว่าวันนี้เนี่ยคุณก้าวมาทำอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์แบบเต็มตัวค่ะ เปิดเพจนะคะของตัวคุณเองค่ะ แล้วก็ประกาศรับฝากขายเช่าอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ เริ่มต้นจากเพื่อนคนรู้จักใกล้ตัวคุณก่อนค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็เริ่มทำการ scouting ค่ะ การ scouting ภาษานายหน้าก็คือการที่เราออกไปตระเวนหาทรัพย์ในพื้นที่ที่เราเชี่ยวชาญนะคะ ย้ำนะคะในพื้นที่ที่เราเชี่ยวชาญ เพราะว่าเราจะรู้จักในเรื่องของราคานะคะ ในเรื่องของถนนหนทางรวมถึงสภาพแวดล้อมของที่เป็นอย่างดีค่ะ เราเริ่มต้นจากตรงนี้ค่ะ แล้วไปทำการตลาดให้ลูกค้านะคะ อาชีพนายหน้าไม่ยากค่ะ เริ่มต้นได้ด้วยตัวคุณเอง ถ้าวันนี้อยากได้พี่เลี้ยง mentor ดีๆสำหรับการทำอาชีพนายหน้าแบบมืออาชีพ แล้วก็พี่การแนะนำนะคะให้ไปเช็คคอร์สนายหน้าอสังหามืออาชีพนะคะ Become Professional Agent กับ MissKann ค่ะ ถ้าวันนี้เพื่อนๆคนไหนสนใจสมัครคอร์สแล้วก็ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้ตลอดค่ะ